ครับ
สวัสดีครับ
พบกับปอมอีกแล้วนะครับ ปอมกับพี่นายนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้นะครับเราอยู่ที่ Happy House นะครับ
ครับผม
เป็นบ้านน็อกดาวน์สำเร็จรูปนะครับ
ครับ
ก็จะมาพาดูแบบบ้านแบบต่างๆนะครับ ว่าเอ๊ะบ้านน็อกดาวน์นี่มันเป็นยังไง
ครับ
นะครับ มันราคาเท่าไหร่ มันถูกจริงไหม
ครับ
และมันดียังไงนะครับ ผมก็รบกวนพี่นายแนะนำหน่อยครับ
ครับผม ครับ
เริ่มจากแบบอันไหนดีครับพี่
ตัวบ้านน็อกดาวน์เองของเราจะมีสามซีรีส์นะครับ
เริ่มจากตัวนี้ คือ
ซีรีส์แรกเราเรียกว่า
ค่ะ
เอ็ม เค เอ็ม เค จะเป็นตัวด้านในสุดนะครับ
ด้านในสุดเอาเอาเริ่มเริ่มจากตัวนี้ก่อนไหมพี่
อ่ะโอเค งั้นซีรีส์ซีรีส์ที่สามเอาซีรีส์ล่าสุดนะครับเขาเรียกว่า
ใกล้ๆเนี่ย
เอ็ม เอ เอ็ม เอ คือ American Style ตัวนี้จะสวย คือเป็นบ้านที่อยู่อาศัยแบบ คือเป็นบ้านนะครับ เพราะว่าบ้านน็อกดาวน์หลายท่านจะมองว่าเป็นลักษณะชั่วคราว แต่บ้านหลังนี้อย่างที่เห็นนะครับ นี่คือบ้านจริงๆนะครับ อยู่อาศัยได้จริงครับ
อยู่อาศัยได้จริงเลยนะ วัสดุก็
วัสดุทั้งหมดเป็นสำเร็จรูปนะครับ ผนังสำเร็จรูปครับ
พวกนี้สำเร็จรูปหมดเลยเหรอครับพี่
กันความร้อน ครับผม
อ่าไหนเราลองเข้าไปดูข้างในกันซิเป็นยังไง โอ้จะมืดนิดนึงนะครับเนี่ย เดี๋ยวหามุมหน่อยอ่าเดินเข้ามาแล้ว เอ๊ะ เห็นกำแพงมันเป็นสีอย่างนี้นี่
Decorate
decorate เรียบร้อยแล้ว
ครับ
มันปูวอลเปเปอร์หรืออะไรครับพี่
ไม่ไม่ใช่วอลเปเปอร์ครับ เป็นเป็นผนังที่อ่ามันผมไม่แน่ใจว่าเป็นไวนิล
อ่าครับคือสำเร็จรูปทำสีสำเร็จรูปมาจากโรงงานเลยนะครับ
ครับ
ฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับนี่อย่างในรูปแบบของบ้านอันนี้ก็มีหน้าต่าง นะครับเรียบร้อยนะครับเป็นแบบไอ้ฝ้าสูงๆนะครับผมอย่างที่เห็นนะครับ ที่ไหนอยู่อยู่มุมนี้เลยครับแล้วก็เออหลังนี้นี่พื้นที่ใช้สอยประมาณกี่ตารางเมตรครับ
หลังนี้ สามสิบห้าตารางเมตรได้ครับ
สาม
ราคาประมาณเจ็ดแสนห้า
เจ็ดแสนห้า
ข้อสำคัญก็คือติดตั้งแค่หนึ่งเดือนครับ
ติดตั้งแค่หนึ่งเดือนครับ
พอเป็นน็อกดาวน์คือติดตั้งหนึ่งเดือนครับ
ครับก็หลังนี้นะครับเหมาะสำหรับที่จะเป็นบ้านหรือเป็นรีสอร์ทได้เลยนะครับเนี่ยครับ นะฮะนี่เราก็เดินเข้ามาตรงนี้ส่วนห้องนอนแล้วตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของเอ่อ
มีห้องน้ำครับ
ห้องน้ำนะครับ ไหนลองเข้ามาดูห้องน้ำกันสิครับ อ๋อเผอิญ ยังก่อสร้างอยู่นะครับตรงนี้จริงๆน่าจะเป็น
ส่วนเก็บ
เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าแล้วก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนของของอาบน้ำนะครับผม อ่าก็วัสดุพวกนี้จริงๆอ่าปูกระเบื้อง ได้หมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ทั้งพื้นทั้งอะไรนะฮะเอ๊ะพื้นมันเป็นอะไรครับพี่
ตัวพื้นเดี๋ยวจะเป็นอ่าลามิเนตครับ
ลามิเนตนะแต่โครงสร้างเนี่ยครับ
ครับ ครับ
โครงสร้างที่เรายืนอยู่เนี่ยครับมันเป็นอะไรครับพี่
ตัวเป็นโครงเหล็กครับ โครงเหล็กมันเป็นน็อกดาวน์นะ ก็คือโครงเหล็กแล้วปลูกด้วยวีว่าบอร์ดแล้วก็ finish อีกทีหนึ่งพอดีตอนนี้ยังไม่ได้
อืม
finish ครับ
อ๋อครับพี่แล้วเอ๊ะ รากฐานล่ะครับไอ้บ้านพวกนี้นี่เรา เรา ตั้งยังไง
ข้อ ข้อดีแล้วเป็นจุดเด่นอันหนึ่งของบ้านน็อกดาวน์คือน้ำหนักเบาครับ อย่างตัวผนังเนี่ยเป็นเป็น iso wall หมายความว่าเป็นเหล็กประกบกันตรงกลางเป็นโฟม อี พี เอส โฟม อี พี เอส ก็คือผนังห้องเย็นนะครับ นั่นหมายความว่าผนังมีคุณสมบัติป้องกันความร้อนและป้องกันเสียง และน้ำหนักเบา พอน้ำหนักเบาเกิดอะไรขึ้น ตัวโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยเบามากครับ บ้านน็อกดาวน์เฉลี่ยน้ำหนักต่อตารางเมตรอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลกรัม เพราะฉะนั้นฐานรากเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปทำฐานรากขนาดใหญ่ครับ เราจะเท เทคอนกรีตหนา สิบ เซนเพื่อปรับระดับพื้นแค่นั้นเองครับ แล้วก็วางบ้านน็อกดาวน์ลงไปได้เลย
อ๋อไม่ต้องมีเสาเข็มไม่ต้องมีอะไรเลย
ไม่ต้องมีครับ ไม่ต้องมีครับ นั่นคือจุดเด่นของบ้านน็อกดาวน์ครับน้ำหนักเบา
นะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่จำต้องไม่เหมือนบ้านในไอ้จะเป็นกล่องเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่จะต้องมานั่งยกใช่ไหมครับ
ใช่
นะฮะอันนี้เนี่ยสามารถเข้าถึงที่ที่แบบมัน อ่ารถเข้าไปไม่ถึงได้นะขนไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับแล้วก็ไปประกอบเอานะครับ
ใช่ ใช่ครับ นั่นคือบ้านน็อกดาวน์
นะฮะ
ในความหมายของเราหมายความว่าเป็นชิ้นส่วนสำเร็จรูปไปประกอบที่หน้างาน
อ๋อครับ
ไม่ไม่ใช่บ้านที่แบบทำเสร็จเป็นหลังแล้วยกไปวางนะครับของเราจะเป็นน็อกดาวน์หมดเลย
ฮะ จะไปตามท้องร่องไปตามอะไรต่ออะไรก็ได้นะฮะ
ได้หมดครับ ขึ้นที่สูงหรือทางที่คับแคบเข้าได้หมดเพราะว่าทั้งหมดเป็นชิ้นไปครับ
ขึ้นบนดอย อ๋อ ครับผมครับผมฮะอ่ะแล้วสังเกตนะครับตอนนี้นี่บ้านหลังนี้จริงๆนี่ปิดสนิทหมดเลยนะฮะเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับเพราะอย่างที่พี่นายเพิ่งให้ความรู้ไปนะครับว่ามันเป็นผนังที่เป็นโฟม
ครับ ครับ
อี พี เอส นะครับ
ครับ
นะครับ จริงๆแดดข้างนอกนี่ร้อนจีเลยฮะแต่ข้างในบ้านนี่เมื่อกี้ผมไม่มีเหงื่อออกเลยนะครับเนี่ย
ครับ
<laughs> ครับอ่ะไปดูอันไหนต่อดีครับพี่
โอเค อ่า ซีรีส์ที่สองจะเรียกว่า เอ็ม เอส นะครับ อย่างตัวที่เห็นข้างหลังเนี่ย เอ็ม เอส ศูนย์ห้า ครับ ก็เป็นการ decorate เป็น modern style นะครับ แต่ตัวนี้จะพิเศษหน่อย คือเราจะมี อ่า ผนังสำเร็จรูปชนิดที่เป็นลายไม้อะครับ เพราะบางท่านแบบ คือ คือถ้าเกิดเป็นซีรีส์แรกเนี่ย ผนังจะเป็นผนังเหล็กนะฮะก็คือมองข้างนอกก็จะเหมือนตู้
โทษนะครับ ฝั่งนี้ดีกว่า
ตู้คอนเทนเนอร์ครับ แต่ว่าเราก็มีการปรับแต่ง decorate ให้เป็นลายไม้
ครับ
มองไกลๆก็ให้ความสบายตาครับ แล้วก็สวยงามครับ
อ๋อ นี่นะครับลายไม้นี่ที่เห็นนี่มาจากโรงงานเลยนะฮะไม่ต้องทำสีอะไรอีกแล้วนะครับ
ใช่ ครับ
ครับก็หลังนี้ประมาณเท่าไหร่อะครับพี่
หลังนี้ราคา สี่แสนห้า ครับ
สี่แสนห้า
สี่แสนห้า
กว้างกว้างน่าจะสักเอ่อ
อืม ตัวนี้กว้าง สามเมตร หกสิบ ครับ เฉพาะตัวสำนักงานฮะ
ครับแล้วถ้ารวมเอ่อ
ห้าเมตรสี่สิบ
รวมพื้นพื้นด้านนอกเนี่ยครับเห็นพื้นนี่มันมีระเบียงด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
นะครับระเบียงนี่มันเป็นไม้อะไรเหรอครับพี่
ไม้เทียมครับ
เป็นไม้เทียมนะครับ
เป็น product ของเราเองด้วย เพราะเราเรานำเข้าวัสดุจากจีน
เป็น product ของ Happy ด้วยนะครับ
ครับ
อ๋อ ก็ ไม้อันนี้ก็เหมือนกับไม้ที่ ทำเป็นทางเดินอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยฮะ จะไปปูงานระเบียงปูสระว่ายน้ำนี่ ข้อดีของมันคืออะไรเหรอครับพี่
อ่าตัวนี้เป็นเป็นพลาสติกนะครับก็คือเป็นไม้เทียมทนสภาพอากาศครับอย่างเงี้ยใช้ได้งานเลยครับ เพราะว่าบางทีเราใช้ไม้เทียมที่เป็น
อ๋อ
cement base เนี่ยมันจะเปราะใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยมันเป็นส่วนผสมระหว่างพลาสติกกับไม้ เพราะฉะนั้นความคงทนถาวรและทนสภาพอากาศเนี่ยมันทำได้ดีกว่าครับ
อ๋อครับผมแล้วต้องทำสีตาอะไรไหมครับ
ตัวนี้สีอ่าเป็นสีในตัวอยู่แล้วครับเป็นสีในตัวอยู่แล้วเพราะว่า
อ๋อ เห็นบอกว่าถ้าใช้ไปนานๆไปเนี่ยเก่า
วิธีการ
ถ้ามันสีซีดสีจางเนี่ยห้าปีสิบปีปุ๊บแค่เอากระดาษทรายลูบๆหน่อยนะครับ
ครับ
สีไอ้ที่มันอยู่ด้านในเนี่ยก็จะออกมาแล้วนะครับใหม่เหมือนเดิมแล้วนะฮะไม่ต้องมานั่ง
ลอก ใช่ ไม่ต้องมาทาสี
ทำสีใหม่อะไรต่ออะไรใหม่นะฮะ
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูหลังนี้ต่อ หลังนี้นะครับ
ตัวนี้จะเป็นซีรีส์แรกเลยนะครับเราเรียกว่า เอ็ม เค เอ็ม เค แต่ เอ็ม เค ตัวนี้จะเป็นลายไม้นะฮะ อย่างที่เห็นนะครับทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาแค่ห้าวันประกอบเสร็จทำเป็นสำนักงานทำเป็นตู้ประชุมห้องประชุมตรงนี้ได้เลยครับ
ครับอ่าไหนเราลองเข้าไปดูในห้องประชุม สิเข้าไปดู
ตรงเนี้ยตอบโจทย์หลายคนสิ่งที่เป็นห่วงก็คือเอ๊ะบ้านน็อกดาวน์จะติดแอร์อะไรได้ไหมเนี่ย
โอ้โหเข้าไปข้างในแอร์เย็นจังเลย
ครับเปิดแอร์ไหมครับ
<laughs> นี่นะครับด้านในนะครับนะฮะ เป็นออฟฟิศชั่วคราวเป็นสำนักงานได้นะครับเนี่ยฮะติดแอร์ไปปุ๊บเย็นเย็นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราออกมาข้างนอก ครับ ก็ตรงนี้ทำให้แบบมีระเบียงนั่งเล่นพักผ่อนอะไรด้วยนะครับ
ครับ
หลังนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ต่อตารางเมตรอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ครับ
เจ็ดพันบาทต่อตารางเมตรนะครับสร้างก็
ห้าวัน
ห้าวันเสร็จนะฮะ มาดูอีกว่าอีกหลังหนึ่งดีกว่านะครับ นี่ครับ อ่าตอนนี้ ช่างกำลังปูไอ้ไม้เทียมนี่อยู่เลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวไปดูหลังนะครับ
เป็นไงครับช่างครับไอ้ไม้พวกนี้ปูยากไหมครับ เอาไม่เป็นไรครับ อ่ะดูหลังนี้ต่อนะครับ นะครับ นะครับ อ่ะหลังนี้เป็นยังไงครับพี่
ตัวนี้คือ เอ็ม เค ตัวซีรีส์แรกเลยนะฮะเรียกว่า เอ็ม เค สองสาม
ครับ
คำว่าสองสามของเราก็คือถ้ามองด้านข้างนะครับก็คือสองช่วงเนาะเป็นน็อกดาวน์สำเร็จรูป ส่วนตามยาวนี่คือสามช่วง
อ๋อครับ
ครับไซส์ก็
นี่นะครับ
สามเมตรหกสิบคูณห้าเมตรสี่สิบ
อันนี้ ช่วงที่หนึ่งช่วงที่สองช่วงที่สาม
ครับ
สามเมตรเท่าไหร่นะพี่โทษที
อ่าสามเมตร หกสิบคูณห้าเมตรสี่สิบครับ
อ่า
ตัวนี้ ราคาขายอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าบาทครับ ครับ
อะไรกันหลังใหญ่อย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับ
หนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนนะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าบาท
โอ้โห
มีตู้มีตู้ load center มีดวงโคมอย่างนี้นะครับมีพัดลมดูดอากาศมีหน้าต่างมีประตูทุกอย่างครับ
ครับ ฮะ นี่นะครับตู้ load center คือคุมไฟตรงนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ไออาคารอย่างนี้นี่มัน เหมาะสำหรับอะไรครับ เป็นออฟฟิศชั่วคราวหรือเป็นอะไร
ออฟฟิศชั่วคราวก็ได้หรือหรือบางท่านก็เอาเป็นที่พักอาศัยก็ได้เพราะถ้าเป็นห้องนอนก็ถือว่าห้องที่ใหญ่ครับใหญ่มากเลยแหละ
ห้องที่ใหญ่ เอ๊ะผมดูหลังคานี่มันมันมีฝ้านะครับเนี่ย
หลังคาไม่จำเป็นต้องมีฝ้าครับหลังคาก็เป็นโฟม อี พี เอส แบบเมื่อกี้เหมือนกันแต่เอามาทำในรูปหลังคาเพราะฉะนั้น
อ๋อ
คุณปองคุณปองจะรู้สึกเลยว่ามันไม่ร้อนเลยเลย
ใช่ครับ
นี่นี่คือตอนนี้กำลังบ่ายโมงนะต้องบอกข้างนอกร้อนมาก
ครับ แดดข้างนอกเปรี้ยงเลยฮะ
ครับที่นี่ไม่มีพัดลมไม่มีอะไรนั้นก็คืออ่าด้วยความที่เป็นฉนวนทั้งกันความร้อนแล้วก็กันเสียงครับ ในนี้ถ้าปิดประตูหน้าต่างออกไปตะโกนข้างนอกก็แทบจะไม่ได้ยินครับ
อ๋อ โอเคครับ
คือง่ายๆผนังห้องเย็นนะครับต้องนึกว่าผนังห้องเย็น เงียบแค่ไหนแล้วก็รักษาความเย็นได้ดีแค่ไหนเนี่ยครับคือผนังห้องเย็นครับผม
ได้ครับ ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดู ตัวสุดท้ายนะครับผม ในอ่า ตัวที่เป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับ อันนี้อะไรครับเนี่ยป้อมยามเหรอพี่
ตัวนี้จะเป็นช่วงแรกๆครับเราจะทำทำเป็นตัวอย่างให้สำหรับ
<laughs>
dealer
อ๋อ
จะไซส์เล็กๆคือก็ทำได้หมดครับทำเป็นป้อมยามก็ได้
ครับ อ๋อนี่ป้อมยามนะครับ
เอ็มเค เค คิว เค เนี่ย
แล้วอย่างอย่างพวกนี้นี่อันเท่าไหร่ครับเนี่ย เห็นสองหมื่นหรือเปล่าครับ
ประมาณนะครับน่าจะหลักหมื่น
เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ ก็ เดี๋ยว ช่วยสรุปให้หน่อยนะครับพี่
ก็ สรุปบ้านน็อกดาวน์ของเราจะมีสามซีรีส์นะครับซีรีส์แรกเรียกว่า เอ็ม เค เอ็ม เค เป็นซีรีส์แรกเลยก็คือที่เห็นเมื่อกี้ฮะสอง สอง สาม เอ็ม เค สอง สาม ซีรีส์ที่สองเรียกว่า เอ็ม เอส
ครับ
เอ็ม เอส อ่าตัวนี้ครับที่ที่เมื่อกี้ไปดูที่ เอ็ม เอส ศูนย์ห้า นะครับแล้วก็มี
ครับ
เอ็ม เอส ศูนย์เจ็ด ที่มีดาดฟ้าด้วยแต่ว่าอยู่ระหว่างสร้างอยู่
ครับ ครับครับ ครับครับ
ซีรีส์ที่สามเรียกว่า เอ็ม เอ เป็น American Style คือตัวแรกที่เราเห็นเลยว่าที่ว่าเหมือนบ้านเลยครับ
อ๋อ ครับ
บ้านน็อกดาวน์ที่มีสามซีรีส์ครับผม
ครับผมก็ข้อดีของมันนะครับ
ราคาถูก
ครับ
ทำได้เร็ว
ครับ
ใช้คนงานน้อยครับใช้แค่สามคนสามารถประกอบบ้านทั้งหลังได้และที่สำคัญคือน้ำหนักเบาไม่จำเป็นต้องมีฐานรากอ่า
ครับ อ่ะเดี๋ยวให้มาดูอีกนิดนึงอันนี้คือฐานรากของเขานะครับเนี่ย เป็นเอ่อ แค่เอาอะไรครับ
เข็มมุกเหลี่ยมวาง
เข็มหกเหลี่ยมวางนะครับ
ระยะห่างเมตรยี่สิบก็อยู่ได้แล้ว
ฮะก็อยู่ได้แล้ววางไว้ได้แล้ว
หรือถ้าอยากให้เรียบร้อยก็เทปูนนะครับเทปูนสิบเซน
เทปูน สิบเซนนะครับ
ครับ น้ำหนักไม่มาก
อันนี้ที่ทำให้อย่างนี้ดูเป็นตัวอย่างก็เพราะว่าถ้าสภาพพื้นที่หน้างานเนี่ยต่ำบ้างสูงบ้างอะไรบ้างก็แค่เอามาวางๆให้มัน
ครับ
ได้ระดับเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
และที่สำคัญนะครับข้อสุดท้ายคือบ้านเราประหยัดพลังงานครับกันเสียงและกันความร้อนได้ครับ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับพี่นายครับสำหรับความรู้นะครับก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณยินดีครับ ครับ ครับผมสวัสดีครับ